BMW Amorn Prestige ของเรานะครับได้จัดงานเปิดตัว BMW iX3 นะครับซึ่งเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% เป็นครั้งแรกแบบสุด Exclusive ให้ลูกค้าเข้ามาชมรถได้ทีละกลุ่มทีละกลุ่ม โดยที่เราจะปิดโชว์รูมเลยนะครับให้ลูกค้ามีความเป็นส่วนตัวอย่างสูงสุดครับ
ดีมากครับ รถขับดีมาก นุ่มนวล แล้วก็เครื่องดีอัตราเร่งดีครับ
ใช้งานง่ายนะครับ อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับขนาดนะครับ คิดว่าใช้ในชีวิตประจำวันน่าจะเหมาะสมมากครับ
ประทับใจมากๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกค้าต่อไปในอนาคตอย่างยาวนานจากการดูแลนี้ครับดูแลเราดีมากครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอมรเพรสทีจนะครับที่ให้โอกาสก็มาดูงานเปิดตัว BMW iX3 ซึ่งเป็นรถ Full Electric นะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาลอง iX3 นะฮะก็มีความรู้สึกว่า BMW ทำรถได้ดีเหมือนเดิม
รถไฟฟ้าเงียบมากนะฮะแล้วก็ ขับสนุกกว่าที่คิดนะครับนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมมาลองขับรถไฟฟ้านะครับ ก็ ขับสนุกมากแล้วก็ได้อารมณ์ที่ แปลกดี
และ BMW Amorn Prestige ของเรานะครับ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาสัมผัสรถตัวจริง และรถทดลองขับกับ BMW iX3 ครับ